โตสามกลับบ้านค่ะ น้องณคุณโตสามกลับบ้านค่ะ
วันนี้ใครมารับคะ นึกว่าคุณย่ามารับก็มารับเหรอ
มาประชุมก็เลยเข้ามา
ก็สวยก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แอบมองมาหมาม้าหมาม้าเขาบอก ลูกจะเป็นคุณย่า
ไปเอามาเล่นข้างนอก
เล่นไม่ได้เลยใช่ไหมมันเปียกใช่ไหมคะ
เล่นได้
เล่นได้เหรอ
ใช่
เล่นได้อยู่เหรอ ระวังล้มนะคะ รองเท้าอยู่ไหนคะ
แพนเตอร์โตหกกลับบ้านค่ะ น้องแพนเตอร์โตหกกลับบ้านค่ะ
วันนี้ใส่คู่ไหนมาคะลูก
เมื่อเช้าหนูใส่รองเท้าคู่ไหนมา
ใส่คู่ไหนมาคะ
แมนบล่ะ
ไหน
เขียนว่าอลิสน่ะ
ใช่ไหม เยี่ยมมากเลยค่ะ
มา หมอมาใส่ได้ไหม
คู่เล็กเกิน
เอาหมอมาก็อยากใส่เนาะ หนูใส่ของหมอมาแทนนะ จะไปไหนดีกว่า เนี่ยบ้าน
เล่นของเล่นก่อนอีกเหรอ วันนี้ไม่ได้เล่นฝนตกนะ
ลิสาลองมันเลื่อนนะ
หนูกินฝรั่ง
หนูกินฝรั่ง เอาเอาทำดิทำดิ ปากแตกไหม
ไปได้ไหม ระวังนะ
เที่ยงอีกอันหนึ่งค่ะ
ปากแตกนะ กินไอติมกันดีกว่าปลาหมอมาว่า ไปไหม
อ่าอ่าเล่นก่อนอ่ะมาม้าเขาจะหลบร้อนก่อน มาม้าไปนั่งหลบแดด
ตายแน่ๆเลย <laughs> ตกลงมาปากแตกนั่นน่ะ ตกลงป๊าป๊าเย็บแผลให้ ถ้าตกลงมาป๊าป๊าเย็บหัวให้ นั่นแหละ เอาเออเข้าขามา เอาข้ามมาเอาขาหนึ่งยันไว้สิป้า เอาขานั้นยันข้างในข้างนี้ไว้ <laughs> นั่นแหละ
เยี่ยมมาก ยอด เอาทำไง ลงมายังไง ลงมาสิ จับยังไง โอ้
อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเก่งที่สุดเลยจะเป็นรูปหัวกันอยู่ ทำไม
อาขี่หลัง จูงดีกว่า อาขี่หลังเลยไป
โอ้ยโตเป็นสาวแล้วนะ
สนุกไหมอ่ะ
นิสาโตเป็นสาวแล้วนะ
สนุกไหม
ตอนนั้น
เอารูปหัว
โรงเรียนเรียนมาคอ เรียนกันเลิก
หรอ
ใช่
ทำไมต้องลูบหัวป๊าป๊าแบบนั้นนะ
อาถึงรถแล้วค่ะ